เอาแล้วนะ หนึ่งสองสาม โมเดลใหม่โมเดลใหม่ น่ารักเปล่าน่ารักเปล่า ดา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 จิ้วจิ้ว อ้า เฮ้ยเป็นยังไงล่ะแก แบบว่า แบบ นะประถมแต่นมมหาลัย เอ๊ะมันยังไงล่ะน่ารักไหมเอ่ยปรบมือเย้ นะครับอ้าวอันนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับโมเดลตัวนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์สังเกตว่าการลงสีอะไรต่างๆเนี่ยมันยังไม่เสร็จเลยนะครับยังไม่ได้ rig เลยนะครับตอนนี้ก็ ก็รอไปเรื่อยๆนะครับเจไม่รีบนะครับซึ่งทาง partner ของพี่ก็ทำงานอย่างเต็มที่นะครับสำหรับใครที่อยากจะได้โมเดลสวยๆอย่างนี้นะครับอย่าลืมแวะเข้าไปที่ร้าน Ilay Cas Eather นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอผมสามารถกดเข้าไปใต้ description นะครับแล้วก็เข้าไปดูร้านร้านได้เลยนะครับคือคือเขาของจริงอ่ะเนี่ยคือถ้าถ้า คือถ้าร้านเขาไม่ดีจริงเจ้ไม่เอามาโปรโมทนะเออไม่เอามาโฆษณาเลยนะครับคือร้านเขาดีจริงๆคือฝีมือเขาแบบยกนิ้วให้เลยอ่ะแบบเอาไปเลยเต็มสิบนะครับให้ร้อยเต็มร้อยเลยนะครับอันนี้คือยังนี่ขนาดยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะยังสวยขนาดนี้นะครับแต่ถ้าเสร็จสมบูรณ์แบบขยับได้พูดได้อะไรแบบนี้แบบ ลงแสงเงาอะไรแบบนี้เรียบร้อยอ่ะคือจะสวยกว่านี้อีกนะครับสุดยอดมากสามารถไปดูผลงานของร้าน Ilay Cas Eather ได้เลยนะครับใต้ description กดเข้าไปเลยใครที่อยากจะเป็น VTuber ใครที่ยังไม่มีโมเดลนะครับและไม่รู้จะไป rig ร้านที่ไหนดีนะครับไปที่ร้าน Ilay Cas Eather รับประกัน